สวัสดีครับผม สวัสดียามค่ำคืนครับผม สำหรับคำนี้มื้อนี้ มีภารกิจนะครับ กับนายพรานนายพันนายพันอู้นะครับ มีภารกิจครับผม นะครับนู่นนะครับมองไฟพุ่นละ ย้ายต่อหัวเสือนะครับ เอามือเลี้ยงมาอยู่บ้านนะครับ เนื่องจากมื้อนี้กับ ปีนี้ก็ย้ายหลายห้างกันละแต่ฮะ บ่ท่านได้ บ่มีคนถ่ายให้นะครับ วันนี้มีคู่นะครับ <coughs> เพิ่นว่าจัดบังดูเพิ่นว่า เอาลงทูมุบเออ ยูทูบ บังดูเพิ่นว่า คือมาแต่งหัวมันแน่น่ะ
เดี๋ยว
เออ เอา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 ท่านผู้ชมกำลังเบิ่งอยู่นี่
คือเลย เอาคือขนาดนั้น
โอ้ยขึ้นอ่ะเนาะ เออ ห้างเดียวห้างเดียว รถเพิ่นยังจอดอยู่ข้างนอกเพิ่นซะ เขามาตอนใด บ่
ว่าขึ้นไหนแถวว่าหูมา
เจ้าของสวนเพิ่นนะครับพุ่น เจ้าของสวนเพิ่นเอิ้นใส่ คนรู้จักกันนะครับบ่เป็นหยัง บ่ได้ย้อนดอกอันนั้นก็ได้ให้ใส่เฝ้าก็ได้ <laughs> พูนครับผม ใช่ล่ะ
พี่นะ
นี่ครับ ประมาณลูกบอลนะครับเนี่ยก็ลูกบอลจักน้อย ก็ถือว่าโอเคนะครับแถวนี้เขาเอาหลายแล้วแถวนี้ เขาเอาหมดไป เขาไปประมาณสามสี่ห้างนะครับ นักล่าเยอะแถวนี้ อ่ะ
อ่ะ
ขอเบิ่งวิธีการหน่อยนะ
เดี๋ยวครับสักครู่ครับ
<laughs> ขอดูวิธีการหน่อยครับ
แต่หัวมันก่อนครับ
โอ้โห ทำการ ใส่ไวเลอร์วินซิน โอ้หนีบรุ่นนี้หนีบนะครับ ใช้การเองเพิ่นว่า
โอ้
มันได้ยะเพิ่นว่า
อืม
แจ้วอืม เอา ไม่ต้องใส่หลายนะครับน้ำมันเอาพอดี นะครับเดี๋ยวเอาโอ้ยสั่งคู่เลย
อื ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
<laughs> ตายแล้ว
ตายแล้ ว
โอ้ยตายแล้วเบิร์พี่น้องนั่นนี่เสือ เออคู่แล้วอันนี้
อืม เพื่อไปสู้มันวะ
โอ้ยตายแล้ว
เอฟบ่
นะเฮ้ย
ปล่อยเลยเอฟเลย
ใส่ละหั่ง
นี่นี่
โมเห็นกองผัด ตั้งอยู่ซ้าย หาครับเดี๋ยวเพิ่นแต่งสำลีใหม่ซะก่อน โอ้ตายแล้ว
อื ม อ๋อ
เฮ็ด จะลอยพระปานกับของผู้เจ้าแท้นั่น
ว้ามาเลยนะ
<laughs> อ่ะโอเคครับผม ครับ
ได้แล้วครับ
ถ้าเบิ่งเพิ่น
น้ำได้เลยครับ
อาจจะบชัดปานใดนะครับ
โอ้มันออกมาแล้วครับ
หื
แม่มันออกมาแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยสักครู่สักครู่
โอเคครับผมแป๊บนึงครับพี่น้อง
เออแล้วเอามือครับ
เออตายแล้ว
มันเท่าก่อน
ครับผม หลังจาก ผิดพลาดทางเทคนิคจะหน่อยนะครับ เคยไปต้องเครื่องมันเมื่อกี้นี้
ไม่เห็นหู
ครับผม ละลงไฟพละ แหงจุ๊บ เอาเลยเอาเลยจึ๊บนานบาทเลย จำแว่ครับผม ไอ้มือเบาๆนะครับไอ้มือเบาๆได้ โอ้สั้นอาจจะแตกได้นะครับ อย่างนี้ก็แห้งกันได้แตะได้
โอ้
เดี๋ยวมายาวมาเกะกะคอยเบา
อ่ามันพอดีแล้วมันเถอะ
ทอดได้บ่ วันนี้ให้อาจารย์เขาจัดการเองนะครับวันนี้ ครับผมเตรียมสถานที่นะครับ ตัดสถานที่เลย พี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับตอนที่ไปอุดนะครับเนื่องจาก
มันอยู่ไกล
มันอยู่หกนะครับ แม่งสังกันบินไปบินมาเถอะ คนแห่งร้อนอยู่ โอ้แม่งนั่นแห่งฟอ นู่นนะครับผม ผมจัดการเองมานี่เพิ่นเบา จะต้องแห้งได้ยันเครือได้ครับ
หาอยู่ครับ
ยันเครือ พี่สิเอาออกมาเลยสิ พี่สิโคกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเลยทางเข้าเลย คุณนะครับห้างเพิ่นอยู่โน่นล่ะข้างในพวก พอจะหาเห็นครับพอแห้งครับนี่ก็ได้ เติบหนึ่ง ประเทศเราอยู่บ่ได้ไกลนะครับ ตัวร้ายครับปีนี้ ตัวร้ายแต่หายาก มันสนกัน <laughs> สักแนวใด ตอนนี้เพิ่นกำลังตกแต่งนะครับ ตกแต่งทางเข้าทางออก ก็ได้ลายห้างแล้วครับทีนี้แต่ว่าทางบ่ได้ถ่ายนะครับ เนื่องจาก จะเฝ้าไปไหน จะเฝ้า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  ให้เงียบก่อนให้เงียบก่อนจะเฝ้า แต่งทางเข้าก่อน
เดี๋ยวยามันเงียบอีก
ส่วนมากไปคนเดียวนะครับก็เลยบ่ได้อันนั้น โอ้ยุ่งกับลายแท้ ก็ยุ่งอย่าว่ากิน กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับบ่มีไม้กันสั่นนะครับ ช่องน้อยๆนะครับบ่มีไม้กันสั่นดอก <laughs> คนกับสั่นหน่อยหิวหน่อยจักน้อย ค่ำแล้ว ได้เวลาแล้ว ตอนนี้แต่งนะครับแต่งท่าเงียบซะก่อน รอเขาเงียบซะก่อนนะครับ ถ้าจังจัดการเขา ใส่ถุง เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าไม่ใส่ถุงเลยโอ้ยมันแตกขึ้นมาเลยยากได้ครับ
ไม่ดอก โอ้ย
เว้าอยู่ ขอจะไปเยอะไข่ตองตัวนั้นนะ
เออ
เบื่อแล้ว
ไม่ดอกไม่ดอก
ให้เงียบจะเจือซะก่อน
อืม
ให้จังเอา อย่างน้อยก็ให้ได้ใส่ถุงซะก่อนให้หมดนะตีงนั่นนะ โอ้ยุ่งลาแท้นี่ ลึกแล้ว ตะกี้กับทีมงานหลายอยู่ครับพี่น้องหลายสามสี่คน สมมติในนี้ไปทำงานกรุงเทพบัดเอาเมียเอาเมียบัด เหลือผู้ผู้เจ้าผู้เดียวครับผมยังโสดอยู่
อืม คือขนาดเนาะ
ไปหาผู้เดียว สมมตินี่ ลำบากอยู่ โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวหาทางเข้าสักก่อนโอ้ไงหลัง โอ้ไม้นี่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งนะครับใกล้ๆนะครับ โอ้ต้นน้ำนี่เนาะ
น้ำเลย
นี่ครับผม ทางอยู่นี่ ชัดๆบาทนี่ เฮียได้บ่
เดี๋ยวกันได้ ก็แต่อีกสักพักนึง
โอ้อาศัยเครือจะนั่งหรือเบ้อยังจังอยู่นะ
อืม เป็นแบบนี้
ตอนนี้เครือจะนั่งงวยตะเฮง
ไม่ดอกได้เลยโอ้
แม่น้ำนะครับนี่
น้ำเป็นดอก
น้ำดอกนะครับ แต่ว่าปักคนเนี่ยเจ็บไปได้ครับน้ำมันก็ได้ดอกดอกนี่ฮะ นะครับผม ในพานเพื่อนกำลัง นั่น กำลังแต่งกิ่งครับผม ใจเย็นๆนะครับพี่น้อง ผู้ติดตามทุกคนนะครับ
ดอกดอก
ผมเป็นมืออาชีพนะครับแต่ว่าพอได้หาอยู่หากินนะครับ แต่อาจจะว่าย่อกับผู้ไทยปนกันนะครับเพราะว่า มันกระเทิน <laughs> ก็ชื่อว่าภาษาอะไร เอาแบบใดครับนะ
เดาะเดาะเดาะเดี๋ยวสักครู่ ให้มันเงียบกันดีกว่า
มันบกัดห้างอะไรการละ
อืม ให้มันไต่ไต่ใช่ปะ
ระวังเต้นนำมาจับบอกขาดเด้อ
โอ้มันบ่มีแหงอะล่ะ
ยันในพานนะเต้นำมาจับขาดนะ โอ้ ก็ได้แค่อยู่กับเครือยานั่งครับพี่น้อง เครือยานั่งสามเส้น
เดาะเดาะ
ผมมีไม้ดิบอยู่เลยครับ
เดาะขนาด
มีแต่ไม้แห้งเอาเลยนะเอาเลยในมือนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเห็นโอเค เดาะ
ดอกบ่
เดาะเลย
ดอกดอก ดอกไม่ใช่ตะกร้อนะครับดอกภาษาพูไทยแปลว่าดอกนะครับ ดอกพะนะ มันจะชักจึกบะ อ๋อเอามันก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนหมุน
เอา
โอ้ยุ่งอ่ะก้อยพอยุ่งพี่น้องเอ้ย ตาย
คำมันบดอสุดปะ
แต่มันยังบวกกล้ามออกไหม ยังบวกกล้ามมันยัง
มันก็ยังบอกเอายังวะ
หึ
มันก็ยังบอกเอา
บ่งา
กระทือ
งามันฮะ
เออ ขนาดโตก็ยังบอกเอา
มาอยู่ มาอยู่ในเครืออย่านั่ง แทะนะแทะนะโมไปยังโมไปยังเอาเลย
โอ้
ใส่ถุงเลยก็ได้ครับใส่ถุงเลย
เดี๋ยวเลยครับ
โมไปยังขับรุดแล้วครับผม ข้างล่างได้มีบ่
ไม่มีครับ
ไม่มีออกมาข้างนอกครับผมอ่ะมาใส่ถุงข้างนอกครับ ใส่ถุงได้
โอ้ย
โอ้ยนอนน้ำที่ท้องนี่ก็ได้
คุมคุมตัดบสันที่ไหนได้ไม่ได้มีอะไรเลย
หลุดปลอกเล็กออกมา
โอ้
เอาครับผม ถ้าพี่น้องเบิ่งข้างในสัก
เนี่ยมันยังไม่ได้ตีเลย
สำลีเดี๋ยวผมมีสำลีมาเปลี่ยนบ่
โอ้ยเอาเลยนี่ได้อยู่ ผมเป็นยังมาไม่ใช่ไตมามันไม่ได้มีอันน้ำลายบันได
โอเคครับอ่ะ
บนอกบนอก
โอเคครับพี่น้อง ใส่ถุงอยู่บ่
บ่ใส่ก็ได้
บ่ใส่เนาะ
โอเคครับ
โอเคครับเจอกันที่บ้านนะครับผมมองที่ตั้งเอ้า
อ่ะ
อ๋อสุดยอดครับผม เลื่อมตา โอเคครับผมเรียบร้อย ไป
อ่ะ
เดินทางกลับบ้าน ไปติดตั้งนะครับผม ไปเลย เจอกันอยู่บ้านครับผม ผม มาฮอดบ้านแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ทั้งถ่ายทั้งอันนั้น โอเคครับผม เอาวางใดหัวหน้าเอ้ย
นี่ มานี่เลยนะวะ
ครับเอาได้ดีไปทั้งพุ่นละ
อืม
ทั้งเป็นแปลนพุ่นละ เอาจัดการเบิ้ง เนื้อหมัดเด้สะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีกระเป๋าครับ
ผมมีหมดส้มตัว
บ่มีบ่มี ปลอดภัย นี่
กูถือกันได้กับหมดส้ม
เนาะ
นี่ห้อยให้เลยเออเออ
เออ
เอา เริ่มตีงแล้วครับพี่น้อง เราจะฟื้นแล้ว
ปล่อยอากาศมาโอ้ดี
เริ่มขยับแล้วนะครับ
เดี๋ยวมัดก่อนไหม มันไปแต่งก่อนไหม
มา เอาไปหิ้วก่อนเลยไป เมื่อยแขนอะไรนี่
ว่าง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 
โยกก้นมันก็รู้อะเนาะ
เออว่างเบาๆ
แน่นบ่เอ้า
เออ
เอาซะ ว่าดึงขึ้นรุดปุด
ไป
ก็ห่างมันหนักอยู่เลย
เบาๆบ่เป็นหยัง
เอาเอาเลยนี่มัดเลย
ดูหาก่อน
เอา safety first ดีกว่า <laughs> ถือว่าใหญ่นะครับห้างนี่ สามลูกฟุตบอลนะครับ สามทิปเข่า รู้สึกว่านักอยู่นะครับรู้สึกว่าตัวอ่อนนาศิลาอยู่ข้างในนี่
กำลังถอดบ่ยัง
บนดอกหูน้อยๆหนึ่ง
อืม
รูนิดเดียวนะครับ เอาจัดการเลย
มา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอามัดเลยจ้ะเอามัดเลย เอ้ย คือจะมาหลุดปุ
นะ มีวิธีอยู่
ขายุหลวดน้อย
เออ ถ้าหลุดใหญ่มันแข็ง
เอาให้จำไว้เด้อ
เออ
นั่นเครื่องแห้งกับหยาดเปะเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน มามากระตับกันบ่ ระวังงานแต่มันแตกได้จอมันนะ
อืมไม่ได้ไปหาคุณ
บางคนเบิ่งคลิปนะครับเบิ่งคลิปหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันมันง่ายนะครับ บ่ง่ายปานใดเด้
อืม
พี่น้องนะครับ บ่ชำนาญอย่าลอกเลียนแบบนะครับ เวอร์ชันแด้ๆได้ครับ
เด้ๆนี่คือ
หอย จูดเลยครับ <laughs> จูดอย่างเดียว อย่าประมาทนะครับสัตว์มีพิษ ถ้าตอดหลายนะครับผู้ใดแพ้นี่ ทำให้หดหด ไตวายฉับพลันนะครับ เรียบร้อยนะครับไปฮอดหมอฟอกฟอกไตให้บ่ทันเนี่ยเรียบร้อยเลย คนที่แพ้นี่ แม่เดียวกับแพ้นะครับไปนอนโรงพยาบาลก็มี บางคนก็ซาซิบแม่บ่เป็นหยังก็มีนะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับมันบ่แม่นของเล่นเด้ โอเคแล้วบะ
ครับ
ไปทำการติดตั้งครับผม ไปแล้ว อาจารย์เพิ่นคล่องอยู่แล้ว ของกินกับข้าวเพิ่นว่า อืม ของกินกับข้าว โอเคนะครับ เอาให้ติดเลยเด้อ
ครับ ได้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 
ถ้าบ่ติดนี่
โอกาส
โอกาสกันเครือ เครืออย่าด่างแห้ง อย่าเป๊ะเลยนะครับ เพื่อจะเห็นหมดได้ครับกินก่อน <laughs> คนเนี่ยบ่ได้เลี่ยเด้ สุดยอดครับฮังเลย เรือตาเขาพี่น้องเอ้ย เมื่อวานเมื่อก่อนเขาเอาสามสี่ห้างครับอยู่ใกล้ๆกัน ใครเขาบ่เห็นนะครับ
ติด
ติดหรือเปล่า
ติด
เอาติดเลย
งูก็ได้
งูขึ้นบ่
บ่ได้ดูแลเพิ่นตอนหัวค่ำ
อ๋อ โอเคแล้วบ่
โอเคแล้ว
ปล่อยแล้วมึง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เริ่มเอาสำลีข้างหลังออก สำลีข้างหลังหนึ่งอันสำลีน้อย นี่ภาคนี่ โอเคครับข้างหน้าครับผมรูใหญ่ รูใหญ่เพื่อน โอเคครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง ห้างนี้อาจจะเป็นห้างที่สิบกว่าๆ เนื่องจากบริถ่ายนะครับ มาเที่ยวกับไปผู้เดียวมาเที่ยวกับไปสองนะครับ ต่างคนต่างมีภารกิจ ในการทำงานนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน
แต่งนูหาแต่งนู
โมเป็นยังแต่งบ่ได้ดอก โมเป็นยังสันนี่
หานเองหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยัง
ครับ แม่เพิ่นเริ่มติงนะครับเริ่มกระดิกเลย โอเคนะครับผม เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม